พระผงสุพรรณนะครับพิมพ์หน้ากลางนะครับเพื่อนๆพยายามจดจำพิมพ์นะครับพยายามจดจำพิมพ์ นะครับแล้วก็พยายามจดจำใบหน้านะครับ รูปทรงของใบหน้านะครับ องค์นี้ถ้าขึ้น ติดชัดเจนเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเกศนะครับ ให้เป็นเกศลักษณะเป็นเหมือนกับเป็นหมวกนะครับ เป็นหมวกนะครับ นะครับ จุดต่อมานะครับเพื่อนๆสังเกตหูนะครับ ปลายหูทั้งสองข้างเนี่ยนะครับ หูขวานะครับพระกัน ซ้ายพระกันซ้ายพระกันขวานะครับเขาจะมีความยาวเท่ากันนะครับเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยนะครับเขาจะมีความยาวเท่ากัน นะครับ แล้วก็ลักษณะของหูทั้งสองข้างเนี่ยนะครับเขาจะมีลักษณะที่มีความคมนะครับ เป็นสันนะครับ มีความคมเป็นสัน นะครับ นะครับเห็นไหมเป็นเส้นคมๆเลยนะครับ เป็นเส้นคมๆเลยนะ เนี่ยนะครับเป็นเส้นคมๆลงมาลากยาวลงมานะครับ นะครับเดี๋ยวลงกล้องกันสักนิดนึงนะครับ นี่เห็นไหมฮะ นี่นะครับ องค์ที่ติดสวยชัดๆเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นหน้าตาเลยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นหน้าตานะครับองค์นี้ยังเห็นหน้าตาลายๆนะครับ ยังเห็นหน้าตาลายๆนะครับตรงนี้จมูกนะครับตา นะครับ ปากนะครับ เห็นไหม นะครับ ต่อมานะครับเพื่อนๆพยายามจดจำทรงนะครับของคาง นะครับทรงของใบหน้านะครับ หน้ากลางเนี่ยเขาจะมีลักษณะเหมือนกับ อวบอิ่มหน่อยๆนะครับ หน้าเขาจะไม่ได้เป็นเหลี่ยม เหมือนกับหน้าแก่นะ หน้าเขาจะไม่ได้เป็นเหลี่ยมเหมือนหน้าแก่นะครับเห็นไหม เขาจะมีแก้มนะครับมีลักษณะอวบอิ่มนะครับ นี่เห็นไหมฮะ ครับ จุดต่อมานะครับ เพื่อนๆดูหน้าอกนะครับส่วนที่ใหญ่ที่สุดนะครับของพระผงสุพรรณนั่นก็คือหน้าอก นะครับเห็นไหมฮะ และที่สำคัญเนี่ยพระผงสุพรรณเนี่ยหน้าอกเขาจะมีลักษณะคล้ายๆกับหัวช้าง นะครับเพื่อนๆหน้าอกเขาจะมีลักษณะคล้ายๆกับหัวช้างนะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับเขาจะมีลักษณะคล้ายกับหัวช้างนะครับ นี่ตรงนี้เป็นหัวนะครับใหญ่ๆเลยนะครับ นะฮะ แล้วก็ด้านข้างนะครับตรงเอวนะครับเห็นไหม เขาจะมีร่องนะครับ เขาจะมีร่องเอวนะครับ นี่นะครับ เขาจะมีร่องเอวนะครับ เห็นไหมนี่พระผงสุพรรณ นะครับ นี่นะครับ ต่อมานะครับ หัวไหล่นะครับเพื่อนๆ ดูนะครับ หัวไหล่เนี่ยเขาจะปีกกว้างออกมานะครับเขาจะปีกกว้างออกมานี่ขนาดนี้เลยนะครับ แล้วก็หักเข้ามานะครับ หักเข้ามา ลำแขนเนี่ยเขาจะเป็นเส้นนะครับเป็นแนวของเส้น ลำแขนนะครับเล็กๆซึ่งต่างจากพิมพ์ หน้าหนุ่มนะ ซึ่งต่างจากพิมพ์หน้าหนุ่มนะครับเพราะว่าพิมพ์หน้าหนุ่มเนี่ยนะครับ ลำแขนเนี่ยเขาจะมีลักษณะเป็นท่อนใหญ่ นะครับ จะมีลักษณะเป็นท่อนใหญ่นะครับ แต่พิมพ์หน้ากลางเนี่ยนะครับเขาจะมีลักษณะ ลำท่อนแขนเนี่ยค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ เป็นเส้นลงมานะครับจะไม่ได้เป็นเส้นลงมาทื่อๆตรงๆ นะครับ จะไม่ได้เป็นเส้นทื่อๆลงมาตรงๆนะ ไม่ได้เป็นเส้นตรงๆอย่างนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่านะครับ พระเนี่ยเขามีมิติเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเขาจะลงมาปุ๊บพอมาถึงข้อศอกเนี่ยเขาจะแบะออกมาหน่อยนะครับ ออกมาแบะออกมาเป็นมิติออกมานะครับ ลงมานะครับเห็นไหมยืดออกมาเป็น มือนะครับตรงนี้เป็นข้อมือนะครับ นี่เป็นมือเห็นไหมฮะ เช่นกันนะครับ แขนด้านซ้ายก็เช่นกันนะครับเห็นไหม นี่ พอหลังจากออกจากหัวไหล่มานะครับลงมาปุ๊บ ตรงนี้เขาก็จะหักศอกนะครับเฉียงลงมาเป็นเส้นเล็กๆเห็นไหม เป็นเส้นเล็กๆตรงนี้เป็นข้อมือนะครับตรงนี้เป็นมือนะครับ เป็นมือ และจุดสำคัญเลยนะเพื่อนๆ จุดสำคัญของพระ ผงสุพรรณพิมพ์หน้ากลางเนี่ยนะครับ ปลายมือนะครับปลายมือเขาจะมีเส้นมาชน นะครับ ข้อพระกรนะครับ หรือว่าชนข้อมือนี่เองนะครับ ปลายมือด้านซ้ายเนี่ยนะครับเขาจะยาวมาชนข้อมือ ด้านขวานะครับตรงนี้นะฮะผมลงกล้องให้ดูนี่เห็นไหม ดูตัดแสงเห็นไหมครับเนี่ยเขาจะมีเส้นที่ เขาจะมีเส้นต่อออกจากมือนะครับนี่เขาจะมีเส้นต่อออกจากมือมานะครับ มาจรด ข้อมือเลยนะครับมาจรดข้อมือเลยนะครับ นี่ เห็นไหมฮะ ลำแขนเขาจะลงมานะครับแล้วก็หักข้อออกมานะครับ หักข้อศอกออกมายื่นออกมานิดนึงนะครับ มาเป็นมือนะครับวางอยู่บนหัวเข่านะครับ นี่เห็นไหมครับ แขนด้านซ้ายก็เช่นกันนะครับเขาจะไม่ได้วงแขนเขาจะไม่ได้โค้ง นะครับวงแขนเขาจะไม่ได้โค้งนะ วงแขนเขาจะหักเป็นฉากนะครับเห็นไหมครับ นี่ลงมาปุ๊บหักฉากลงมาตรงนี้เห็นไหมครับ หักฉากไปอีกท่อนหนึ่งนะครับแล้วก็หักข้อมือนะครับเป็นมืออีกท่อนหนึ่งนะครับแล้วก็ปลายมือด้านขวาด้านซ้ายเนี่ยมาชนข้อมือด้านขวาเห็นไหมครับ นะครับ เห็นไหม ลำแขนเขาจะมีเป็นลักษณะเป็นเส้นเล็กกว่านะครับเล็กกว่าพิมพ์หน้าหนุ่มนะ องค์นี้เป็นพิมพ์หน้ากลางนะครับ เป็นพิมพ์หน้ากลางนะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับ หน้าตักนะครับเพื่อนๆ หน้าตักนะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณเข่านะครับเข่าซ้ายนะครับ ลงมาเป็นแข้งนะครับตรงนี้เป็นแข้งด้านซ้ายนะครับตรงนี้เป็นแข้งขวานะครับ ลักษณะแข้งเนี่ยเขาก็จะมีลักษณะที่เส้นเล็กกว่าพิมพ์หน้าหนุ่มนะ ลักษณะเส้นเล็กกว่าพิมพ์หน้าหนุ่มนะครับ ถ้าเป็นพิมพ์หน้าหนุ่มเนี่ยเขาจะมีท่อน แขนนะครับท่อนแขนท่อนขาเนี่ยจะมีลักษณะเป็น ลำท่อนใหญ่นะครับ แต่ถ้าเป็นพิมพ์หน้ากลางเนี่ยนะครับจะเป็นเส้นค่อนข้างที่จะเล็กกว่านะครับ นะครับ รายละเอียดของพระผงสุพรรณนั้นไม่เยอะนะครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ย พระเนี่ยเขามีความ เป็น มีเสน่ห์นะครับ มีเสน่ห์นะครับแล้วก็ ในการพิจารณาพระแท้พระเก๊เนี่ยนะครับในการพิจารณาพระแท้เนี่ย คือ มีมิตินะครับดู นะครับแม้กระทั่งท่อนแขนเห็นไหมครับเขาจะอ่อนช้อยนะครับไม่ได้เป็นแท่งลงมาตรงๆนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเห็นของเก๊เนี่ย มือแขนเนี่ยเขาจะลงมาเป็นแท่งตรงๆเลยนะครับ แล้วก็แขนซ้ายเนี่ยเห็นไหมครับเขาจะเป็นลักษณะเป็นหัก เป็นหักฉากนะครับ หักเป็นฉากนะครับเห็นไหม นะครับ เนื้อหาของรายละเอียดของการสังเกตพระผงสุพรรณก็จะประมาณนี้นะครับส่วนในเรื่องของเนื้อหามวลสารก็อย่างที่บอกนะครับ ดูด้านหลังก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับลาย นิ้วมือนะครับลายนิ้วมือครับลงกล้องสักนิดนึง นี่เห็นไหมครับ นะครับ พลิกด้านข้างให้นะครับ ลักษณะก็จะเป็นการตัดนะครับ มันเป็นลักษณะการตัดนะครับ นะครับ นะครับอันนี้พระพักตร์นะครับ เห็นไหม พักกันนะครับหูทั้งสองข้างนะครับ คมเป็นสันนะครับแล้วก็แหลมนะครับและที่สำคัญเนี่ยยาวเท่ากันนะ ยาวเท่ากันนะครับ นี่ ยาวเท่ากันนะครับ หน้าอกมีลักษณะเป็นเหมือนกับหัวช้างนะครับ นูนใหญ่เป็นหัวช้างเลยนะครับ แล้วก็ดูด้านข้างนะครับข้างเอวจะเป็นร่องเอวนะครับเป็นสันนะครับ แขนทั้งสองข้างนะครับพิ้วนะครับ ไม่เป็นเส้นทื่อๆนะครับ แขนขวาจะมีลักษณะ ดิ่งลงแล้วก็เฉียงออกมานะครับแล้วก็เป็นฝ่ามือนะครับ แขนซ้ายเช่นกันนะครับจะเป็นลักษณะท่อนเล็กๆนะครับแล้วก็ หักศอกนิดนึงนะครับแล้วก็ปลายมือด้านซ้ายนะครับจะชนพระกรด้านขวานะครับหรือว่าข้อมือข้อพระกรนะครับ นี่นะ แขนขานะครับขาก็จะเป็นลำท่อนลำเล็กนะครับ ซึ่งต่างจากพิมพ์หน้าหนุ่มนะครับที่มี ขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นท่อนลำใหญ่นะครับ รายละเอียดก็จะประมาณนี้นะครับ รายละเอียดประมาณนี้นะครับสำหรับพระผงสุพรรณ พิมพ์หน้ากลางนะครับพิมพ์หน้ากลางนะครับ นี่นะครับ นะครับเป็นยังไงบ้างครับพระผงสุพรรณพิมพ์หน้ากลางนะครับก็ ฝากด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับถ้าท่านใดที่จะไปย้อนดูคลิปก็ไปดูได้นะครับที่ช่อง YouTube นะครับช่องแม็กช้างเผือกนะครับ ชมพระแท้กับแม็กช้างเผือกนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่มีพระ เบญจภาคีนะครับหรือว่าพระผงสุพรรณแบบนี้นะ ถ่ายรูปส่งมาได้นะครับผมยินดีรับเช่านะครับที่ ไลน์แอดนะครับ MC99999 นะครับมี95ตัวนะครับ ยินดีรับเช่านะครับ